พี่เกดคะที่หลวงตาสอนว่าให้สวดไปแล้วก็แผ่ไปมันคือแบบไหนคะ มันคือการสวดนะโมพุทธายะแล้วก็มาสัพเพแล้วก็กลับมาสวดแล้วก็กลับไปสัพเพแบบนั้นหรือเปล่านะคะอ้าวสวดหายใจลึกๆนะคะ สวดไปก็ให้แผ่ไปเนี่ยจริงๆแล้วในความหมายก็คือสวดจนแสงบุญเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เอาแสงบุญอันนั้นมาแผ่ออกไปค่ะ หลักการมันเป็นอย่างนี้เลยเนาะทำไมเราต้องสวดไปแผ่ไปนะคะ ปกติถ้าเราจะแผ่บุญออกไปเนาะการจะแผ่บุญออกไปเนี่ยถ้ามันไม่เบาเนี่ยหลวงตาก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยไปนะคะ ดังนั้นต้องสร้างสภาวะขั้วอารมณ์ของใจเนี่ยให้มันรู้สึกเบาๆสบายๆสว่างๆชิลๆก่อน ซึ่งถ้ามีตรงนี้ได้ปุ๊บมันคืออารมณ์บุญเราก็จะน้อมบุญเข้ามาผ่านตัวเราแล้วแผ่ออกไปได้ ดังนั้นก็เลยหลวงตาก็เลยพูดว่าให้สวดไปให้แผ่ไปใช่ไหมคะสวดไปก็แปลว่าทำใจให้เบาไปพอเบาแล้วเองก็แผ่ออกไป ดังนั้นลองแอบมาสังเกตดูสิคะว่าระหว่างที่ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้สวดเนี่ยใจเราเบาไหมถ้ามันไม่เบาเนี่ยหลวงตาก็จะให้ใช้การนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณหรือจะเป็นบทสัพเพพุทธาบทสวดสัพเพหรือบทสวดจักรพรรดิตรงนี้ก็ได้ค่ะสร้างสภาวะขั้วอารมณ์หรือขั้วหัวใจที่ให้มันเบาก่อนพอเราสวดไปนะคะแผ่ไปคำว่าสวดไปแผ่ไปคือทำให้เบาแล้วแผ่ออกไปนะคะสวดคือ กริยานะสำหรับตัวพี่เกดนะความหมายก็คือการกระทำใดกระทำหนึ่งที่ให้เกิดสภาวะขั้วอารมณ์ที่เบาพอใจเรารู้สึกเบาแล้วเห็นอะไรคราวนี้เราก็แผ่ออกไปได้เลยอ่ะแผ่ให้กาแฟแก้วนี้นะคะแผ่ให้ไส้กรอกในจานอะไรก็แล้วแต่เราสามารถแผ่ได้เลยเพราะฉะนั้นการสวดไปแผ่ไปเนี่ยที่หนูเขียนมาว่าสวดจักรพรรดิสลับกับการสัพเพเนี่ย ทั้งสองบทเนี้ยค่ะสำหรับตัวพี่เกดนะพี่เกดรู้สึกว่าพอเราเอื้อนเอ่ยตรงนี้ค่ะใจมันมาโฟกัสอยู่กับบทพุทธมนต์กับบทสวดเนี่ยมันไม่ได้วอกแวกเลี้ยวไปไหนไม่ได้วอกแวกไม่ได้วุ่นวายไม่ได้วุ่นวือกับเรื่องอะไรเกิดสภาวะความเบาความสว่างและความสบายอันเนี้ยคือมีบุญและมีอารมณ์บุญแล้วก็เลยจะแบบอ่ะโอเคโอ้เบาแล้วค่ะหลวงปู่คะแผ่ออโต้เลยนะคะให้กับภพภูมิทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุอ่ะหลวงปู่แผ่ออโต้เลยนะคะหลายๆคนกลัวว่าจะอธิษฐานไม่ครอบคลุมนะคะให้ใช้คำนี้เลยค่ะหลวงปู่จัดการให้แบบออโต้เลยนะคะพอไปสักพักนึงหลวงปู่คะครอบวิมานปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณออโต้นะคะก็พูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่พอใจมันเริ่มวอกแวกวุ่นวายเห็นรถติดเห็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ใจไม่เบาปุ๊บกลับมาเลยค่ะนะโมพุทธายะพระพุทธสร้างสภาวะใจที่เบาเพื่อให้แสงบุญมันเกิดพอมีแสงบุญเกิดก็แผ่ออกไปเนี่ยแหละค่ะก็ก็เลยกลายเป็นสวดไปแผ่ไป ทำใจให้เบาไปแล้วส่งพลังบุญออกไป หาวิธีทำให้ใจเบา ถ้าเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ก็แบบมีวิธีที่สามารถเบาได้จากการน้อมหลวงปู่ อันนี้ก็ทำได้เลยไม่ต้องสวดก็ได้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพี่เกดแนะนำเลยค่ะ พี่เกดเริ่มต้นจากการสร้างสภาวะใจมีบุญใจเปี่ยมบุญตรงนี้ด้วยการสวดค่ะ สวดแล้วปุ๊บเมื่อพุทธมนต์ไหลเข้า อ้าวเบาแล้วนี่นา อ่ะแผ่ออกไป มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะสวดสวดนึกแผ่ สวดสวดนึกแผ่ การแผ่ของพี่เกดคือนึกน้อมขอบารมีของหลวงปู่นะคะ รวมกำลังบุญเนี่ยผ่านรูปนามของพี่เกดแล้วแจกจ่ายออกไป หวังว่าจะนึกภาพออกนะคะ ตอนที่จะสวดไปแผ่ไปจะแผ่ได้ใจต้องเบา ดังนั้นกลับมาที่โจทย์เริ่มเริ่มต้นคือ เอ๊ะ เรามีความเบาหรือยัง มีอารมณ์บุญหรือยัง ถ้ามีอารมณ์บุญแล้วเราแผ่ได้ทันที โอ๊ย อารมณ์บุญยังไม่มี อ่ะสวดก่อน เพราะการสวดคือการสร้างสภาวะบุญไหลเข้าหรือใจเปี่ยมบุญนั่นเองค่ะนะคะ ก็ทำไปหวังว่าจะได้ไอเดีย แล้วก็มาสวดสวดแผ่แผ่สร้างสภาวะใจที่เบาแบบยาวนานต่อเนื่อง เพื่อให้ออร่าแห่งบุญปกคลุมเรา หน้าที่ในการแผ่คือนึกถึงหลวงปู่แล้วก็บอกว่าหลวงปู่คะจัดการให้หน่อยนะคะ thank you ค่ะ แบบนี้ได้เลย ก็ขอให้เฮงๆปังๆเป็นนักแผ่บุญที่น่ารักที่สุดในสามแดนโลกธาตุนะคะ โอมเพียง